สวยงาม น่ากิน อร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรขิงอ่อนดองง่ายๆมาฝากค่ะ ทำกินเองปลอดภัยค่ะ สำหรับกินแกล้มกับอาหารมันๆแก้เลี่ยนนะคะ อย่างเช่นเป็ดย่าง ข้าวหมูแดง ไส้กรอกอีสาน เราเลือกใช้ขิงอ่อน คือขิงที่มีสีเหลืองนวล มีลักษณะลำต้นสีเขียวแบบนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดขิง โดยหักขิงตามข้อต่อเพื่อความสะดวกในการล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาดออกให้หมดนะคะ โดยเฉพาะพวกเศษดินที่ติดมานะคะ แล้วก็ส่วนที่เน่าเสียก็ขูดขูดออกไปค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดขิงเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้มีดปอกผลไม้ ปอกเปลือกลอกเปลือกขิงออกแบบนี้ค่ะ แล้วใช้มีดค่ะ ตัดส่วนที่เสีย หรือตัดเปลือกส่วนที่อยู่ตามซอกออกให้สะอาดแบบนี้นะคะ ระหว่างที่เรากำลังปอกเปลือกทำความสะอาดขิงอยู่ เรามาดูส่วนผสมของการทำขิงดองกันค่ะ ถ้าหากเราใช้ขิง หนึ่ง กิโลกรัม เราจะใช้เกลือ สามจุดห้า ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใช้น้ำส้มสายชู ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ และก็ใช้น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัมจ้า เติมสีชมพูเล็กน้อย ที่คั้นมาจากกระเจี๊ยบแดงค่ะ ต่อมาเราก็นำน้ำสะอาดใส่เกลือแล้วคนให้ละลายค่ะ จากนั้นเราก็ฝานหรือว่าซอยขิงบางๆ บางๆแบบนี้นะคะ แล้วลงไปแช่ค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการให้ขิงเราเผ็ดน้อยลง ก็นำไปแช่น้ำเกลือสักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นให้เรานำขิงไปล้างทำความสะอาด จนกว่าน้ำจะใสนะคะ แล้วสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ แล้วทำการบีบมะนาวลงไปคลุกเคล้าให้ทั่ว พักไว้สักประมาณ สิบ นาทีค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าขิงเราเริ่มเปลี่ยนจากสีเหลือง เป็นสีชมพูระเรื่อสวยค่ะ ต่อมาเราก็เตรียมหม้อเติมน้ำตาล เกลือ น้ำส้มสายชู นำไปต้มให้เดือด น้ำตาลละลายดีค่ะ แล้วพักไว้ให้เย็นสนิท แล้วค่อยเติมสีจากกระเจี๊ยบแดงเล็กน้อยค่ะ จากนั้นให้นำขิงใส่ขวดที่ทำความสะอาดแล้ว เติมน้ำดองลงไปให้ท่วมขิงค่ะ แล้วทำการปิดฝาให้สนิท วางพักไว้นอกตู้เย็น ประมาณ สองถึงสาม คืนค่ะ พอหมักได้ที่แล้ว ค่อยนำเข้าตู้เย็นนะคะ ขิงจะไม่เสียและจะมีรสชาติที่อร่อยมากค่ะ ยิ่งหมักนาน ความเผ็ดของขิงก็จะลดลง ลองทำดูกันนะคะเพื่อนๆ ทำทานเองง่ายๆ ปลอดภัยสวยและอร่อยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่มีอาการคลื่นไส้ ไม่อยากกินอาหาร ก็ลองทำขิงดองแบบในคลิปนี้ดูนะคะ จะช่วยให้รู้สึกดีขึ้น แล้วก็เจริญอาหารดีขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเสมอมาค่ะ